ว่ามันจะกัดไหม ลงไปเมื่อวันที่11นี่ก็14ก็3วัน ดูกันเลยนะครับ เพราะไม่รู้ว่ามันจะกัดหรือเปล่า เอานะครับ ลองไม้อีกสักไม้หนึ่ง โอ้ดูดนะครับดูด โอ้โหนะ ตะขอเปล่าอะครับตะขอเปล่า ไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับบอกกันตรงๆ โอ้มันซิ่งจริงๆอะครับบ่อน้าโย่งบางเตย ขอคีบหน่อยครับน้าโย่ง เรา เนี่ยครับนะ ตัวเปล่า ไม่ได้ใส่ยางอะไรเลยไม่ได้ใส่เหยื่ออะไรเลย ปล่อยครับพร้อมครับ รีวิววันนี้ก็ พอแค่นี้ ไม่มีตาย ขอบคุณครับผมนาอาร์ตนะครับ